เกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาด หกจุดแปด ในพื้นที่ตอนกลางของเมียนมาครับล่าสุดนั้นมีรายงานผู้เสียชีวิตแล้ว สาม คน ขณะที่เจดีย์ในเมืองผู้กามได้รับความเสียหายตอนนี้เข้าขั้นวิกฤตครับ ตามรายงานของสำนักสำรวจธรณีทางวิทยาสหรัฐหรือว่า ยู เอส จี เอส ระบุว่าแผ่นดินไหว หกจุดแปด มีจุดศูนย์กลางอยู่ในภูมิภาคมะกวยนะครับทางภาคกลางค่อนไปทางเหนือของเมียนมาความลึก แปดสิบสี่ กิโลเมตรจากระดับพื้นดินโดยเกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาและยังสามารถรับรู้ถึงแรงสั่นไหวได้ที่ประเทศไทย อินเดียและบังคลาเทศด้วยครับล่าสุดนั้นมีรายงานผู้เสียชีวิตแล้ว สาม คน โดยจำนวนนี้เป็นเด็ก สอง คน จากการถูกอาคารถล่มลงมาทับครับนอกจากนี้ยังมีรายงานด้วยว่าเจดีย์เก่าแก่ในเมืองผู้กามนั้นซึ่งอยู่ห่างจากศูนย์กลางแผ่นดินไหวประมาณ สามสิบ กิโลเมตรได้รับความเสียหายรุนแรงโดยพบเจดีย์เสียหายและก็พังถล่มลงมาแล้วประมาณ หกสิบ องค์ยังมีรายงานด้วยนะครับว่ามีนักท่องเที่ยวได้รับบาดเจ็บจากเหตุแผ่นดินไหวในครั้งนี้ ส่วนที่เมืองซาเลครับในภูมิภาคมะกวยนั้นก็มีรายงานความเสียหายเกิดขึ้นกับเจดีย์วัดและก็บ้านเรือนแล้วเป็นจำนวนมากขณะที่อินเดียนั้นก็มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บ ยี่สิบ คนระหว่างวิ่งออกจากอาคารด้วยความตื่นตระหนกครับ